อีกแล้ว ยึงตดอีกบ่กู มึงก็สามารถเนาะ
เอ้า มึงก็กินเป็นหยังบักผี เทศน์กินปานพระเนาะมึงเนาะ
มึงว่ามันเป็นตากินบ่
ห่วย มันก็เป็นตากินปานนั้นล่ะเว้ย
ลอด ยามใดสิซื้อหม้อหุงข้าว
เออน่ะ ถ้าเบรกอีเวนต์แรกก่อน <laughs> เฮียป๋องได้กล่าวไว้เด้
เว้ากวนสนเนาะ
กินกิน
เอ้า แล้วมึงเป็นหยังล่ะ
บ่เกรงใจกู กูยันตกเตียงแล้ว
กูบ่เห็นแก่ผู้เฒ่า กูกระโดดเตะปากมึงคือกันแหละ
ลอด
เก่งแท้ เกิดเมื่อวานนี่ บีบหัวกินคือปีโป้เลยลูกบัว
เว้าดูเด้
ลอด